วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะวันนี้มาพบกับนะฮะพระสมเด็จเหนือดวงนะครับนะสมปรารถนานะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะลุ้นละสองร้อยบาทราคาจองวัดเลยพี่นะครับสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับนะ นะฮะหกลุ้น หนึ่งพัน บาทนะครับหกลุ้น หนึ่งพัน บาทครับวันนี้มาแบ่งปันให้พี่น้องวันนี้มาเปิดให้รับชมทั้งหมดยี่สิบรายการนะครับลองเลือกองค์ที่ชอบลองเลือกองค์ที่ถูกใจกันได้เลยครับ นะครับนี่ฮะ สมเด็จนะครับปลุกเสกสองวาระเลยครับวัดไตรมิตรวิทยาวัฒยารามนะครับและก็นะครับธรรมอุทยานหลวงปู่ครับนี่นะฮะสองวาระยิ่งใหญ่ครับนะ มาเรามารับชมรายการแรกกันเลยครับเนี่ยฮะมานำเสนอรายการนี้ก่อนเลยครับรายการนี้ครับเป็นพระสมเด็จเหนือดวงนะครับนะเป็นชุดเนี่ยฮะเป็นชุดสัมมนาคุณยกลังนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงอิฐที่เจฝังตะกรุดทองทิพย์นะฮะสิบองค์นะครับนี่ชุดนี้คือชุดสิบองค์นะพี่นะชุดนี้คือชุดสิบองค์นะครับแบ่งปันพี่น้องที่นะฮะ สองพัน บาทครับ สองพัน บาทไม่มีนะครับมาไม่มีหาไม่ได้แล้วพี่นะสำหรับคนที่ยกลังเท่านั้นนะครับนะสำหรับรายการนี้นะ สองพัน บาทมีให้สิบองค์นะครับในหนึ่งชุด นะฮะเดี๋ยวเรามาครับแกะรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งนะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะโรยผงงาช้างครับรายการนี้นี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับเลขโค้ดเบอร์นะครับนะ หนึ่งเก้าสามสี่ครับหนึ่งเก้าสามสี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับองค์นี้นะฮะนี่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับนะรายการที่ สองฮะ นะฮะรายการที่สองครับ โอ้โหรายการที่สองเหมือนเดิมฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณฮะ นี่ฮะโรยผงงาช้างเลขค้นเบอร์ห้าสามเจ็ดสองครับห้าสามเจ็ดสองนะครับรายการที่สองนะครับ <coughs> ต่อมาครับรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากโรยผงตะไบทองครับ นี่ฮะโรยผงตะไบทองเลขค้นเบอร์สองสามหกนะครับเลขค้นเบอร์สองสามหกนะครับเนี่ยฮะรายการนี้นะพี่นะรายการที่สามนะครับสองร้อยบาทครับพี่นะครับนะฮะใครรับองค์ละสองร้อยบาทนะครับนะอ่าก็สามารถเลือกได้นะพี่นะเลือกได้นะครับนะเลือกได้ครบหกองค์ก็แบ่งปันพี่น้องได้เหมือนเดิมครับหกองค์ก็ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับลองเลือกชมดูนะชอบใจองค์ไหนนะพี่นะต่อมาครับรายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณโรยผงงาช้างเลขค้นเบอร์สามหนึ่งสี่ห้าครับสามหนึ่งสี่ห้านะครับนะรายการที่สี่ครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับ นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับรายการที่ห้า นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดเก้าสองครับหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะครับนะรายการที่ห้านะครับเนี่ยฮะสองร้อยบาทนะครับ <coughs> ต่อมาครับรายการที่สามครับ โอ้โหมาแล้วครับรายการที่หกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงเนี่ยฮะศิลาแรงฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับมาแล้วฮะ นี่ฮะ รายการท็อปเลยพี่รายการที่สี่เลยครับรายการท็อปของเจ้าสัวเหนือดวงเลยพี่รุ่นนี้มีเพียงแค่สิบเนื้อนะครับนะมีเพียงแค่สิบเนื้อครับนะเนื้อซ้ำล่างๆก็อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะรุ่นนี้จะสร้างน้อยพี่เลขคนเบอร์หกแปดสามนะครับหกแปดสามพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณโรยผงงาช้างครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะเลข code number หนึ่งสองนะครับเดี๋ยวผม ส่องให้พี่นะ เลข code number นะครับหนึ่งหกสามเก้านะฮะหนึ่งหกสามเก้าโอ้โห นะงาช้างเพียบเลยพี่ผงงาช้างนี่ฮะสองร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ด ต่อมาครับรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากฮะ รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับรายการที่แปดนะครับ เลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับรายการที่แปดนะครับนะสองร้อยบาท ต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่ชายรายการที่ เก้าครับ รายการที่เก้าเป็นเนื้อผงพุทธคุณเหมือนเดิมพี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นะฮะ เลขคุณเบอร์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ครับสองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับนะรายการที่ นะฮะเก้านะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงเขียวมรกตโรยพลอยเสกครับเนื้อผงเขียวมรกตโรยพลอยเสกครับพี่นี่ เลขคุณเบอร์สามศูนย์ศูนย์นะครับเลขคุณเบอร์สามศูนย์ศูนย์ครับพี่โอ้โหทุ่มท่วมกันไปฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเหนือดวงสมเด็จเหนือดวงนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาเป็นโอ้โห รายการนี้ สักครู่นะพี่นะเดี๋ยวผมดูรายการให้นะครับนะ เดือดอีกแล้วฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาอุดมวลสารครับ นี่ฮะเดือดเลยพี่รายการนี้นะครับเลข code number พี่นะสามห้าหกนะครับเอ้ยสามห้าสองพี่ นี่ฮะเนื้อดินเผาอุดมวลสารครับจ้าสมเด็จเหนือดวงพี่ นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง โอ้โหมากันต่อเนื่องครับรายการนี้เป็นรายการที่สองเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันฝังตะกรุดเงินแท้ครับ เนื้อผงน้ำมันฝังตะกรุดเงินแท้พี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับ หนึ่งศูนย์สามพี่รายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับราคาเบาๆลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสาม โอ้โห สิบสามครับรายการนี้นะครับเปิดออกมาครับเป็นเนื้อผงธูปนะฮะฝังหัวณเศรษฐีเลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามครับนี่ฮะหนึ่งศูนย์หนึ่งสามพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่ครับเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับ รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสี่สามห้านะครับหนึ่งสี่สามห้าพี่รายการนี้ครับรายการที่สิบสี่นะครับเนี่ยฮะสองร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อ ช้างหมากครับนี่นะเนื้อเอ๊ะเนื้อผงพุทธคุณโรยผงงาช้างพี่เลขคนเบอร์สี่สามหกหกครับนะฮะเลขคนเบอร์สี่สามหกหกครับนะรายการที่สิบห้า สองร้อยบาทนะครับองค์ไหนสองร้อยบาทเลือกหกองค์ หนึ่งพัน บาทได้เลยพี่นะครับนะซื้อฝากนะญาติพี่น้องได้นะครับพระสมเด็จนะฮะการันตีพระแท้ซีลเดิมจากวัดเลยครับโอ้โหต่อมาได้มาอีกเนื้อดินเผานะฮะอุดมวลสารเลขคนเบอร์สามสี่หนึ่งครับเลขคนเบอร์สามสี่หนึ่งโอ้โหเนื้อดินเผาสวยมากร้านนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทตอนนั้นพี่นะครับสามร้อยบาทตอนนั้นนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดเปิดมาโอ้โห รายการที่ห้า นะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านมหามงคลฝังตะกรุดทองแดงครับโอ้โห นะฮะอีกหนึ่งรายการที่เด็ดครับว่านมหามงคลนะฝังตะกรุดเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดครับเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดครับนี่ว่านมหามงคลพี่นะครับนานๆจะออกมาทีนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเบาๆครับนะรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบเจ็ดครับต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับมาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับ รายการที่สิบแปดเปิดออกมาฮะรายการนี้โอ้โหเปิดออกมาเนื้อดินเผาพี่นะมากันต่อเนื่องครับเลขค้นเบอร์เก้าแปดสามครับเลขค้นเบอร์เก้าแปดสามครับเนื้อดินเผาพี่รายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะรายการที่สิบแปดครับโอ้โหใครได้เนื้อดินเผาบอกเลยว่าตอนนี้นะถือว่าที่สุดเลยถือว่าที่สุดเลยก็เป็นได้ครับสำหรับเนื้อดินเผานี่ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่โอ้โหรายการที่สองตะกรุดเงินแท้ออกเยอะครับนะตะกรุดเงินแท้ออกเยอะพี่เนื้อผงน้ำมันฝังตะกรุดเงินแท้รายการที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่ลองเลือกองค์ที่ชอบลองเลือกองค์ที่ถูกใจดูนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สองครับนะรายการที่สิบเก้าต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายเปิดออกมารายการนี้นะฮะเป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับนะผงเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อผงศิลาแรงฝังตะกรุดสามกษัตริย์พี่นะลองเลือกชมดูนะลองเลือกชมดูพี่องค์นี้นะเอาไปพี่นะครับนะสี่ร้อยบาทไอ้สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบครับนะโอ้โหนะนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ